การหาค่าสูงสุดและต่ำสุดของฟังก์ชันกำลังสามทำอย่างไรมาดูกัน การหาค่าวิกฤตนะครับค่าวิกฤตคืออะไรนะครับค่าวิกฤตก็คือเอ่อมันเป็นตัวเลขที่ทำให้ฟังก์ชันนี้มีอนุพันธ์อันดับหนึ่งเป็นอะไรฮะอันดับหนึ่งเป็นศูนย์ f prime หนึ่งเป็นศูนย์นั่นเองเนี่ยเราสามารถหาค่าวิกฤตได้ x หนึ่ง x สอง นะครับโอเคไหมตอนนี้ดังนั้นวิธีการนะครับเราจะต้องมา diff ก่อนนะฮะ diff แล้วจับเป็นศูนย์นะครับการหาอนุพันธ์นั่นเองนะฮะอนุพันธ์ตัวนี้อนุพันธ์นะครับของนะฮะหนึ่งส่วนสาม x กำลังสามแล้วก็ลบกับสี่ x กำลังสองลบเก้า x แล้วก็มาบวกแปดแล้วก็จับเป็นศูนย์นะครับการหาอนุพันธ์ก็เอ่อเอาเลขชี้กำลังมาคูณด้านหน้าครับเป็นเลขยกกำลังนี้นะฮะหนึ่งส่วนสามมาคูณกับสามนะครับจาก x กำลังสอง r x กำลังสามก็ลบไปหนึ่งเหลือกำลังสองนั่นเองนะครับตัวต่อมาครับ สี่ x กำลังสอง diff มาก็เอาสองมาคูณด้านหน้าก็กลายเป็นแปดจาก x กำลังสองเหลือ x กำลังหนึ่งนะครับสุดท้ายฮะถ้ามีค่าคงที่ก็เอาเอ่อลบเก้า x เวลา diff ออกมาแล้วได้เป็นลบเก้าธรรมดานะฮะตอบค่าคงที่ด้านหน้า x นะครับ diff ค่าคงที่เป็นศูนย์ไปนะครับจบนะฮะจับเป็นศูนย์นะฮะงั้นสามก็ตัดสามไปเหลือ x กำลังสองลบแปด x แล้วก็ลบเก้าจับเป็นศูนย์ไปนะครับตัวนี้จากนั้นเราก็แยกตัวประกอบครับก็จะได้ค่าวิกฤตออกมาเอ๊ะอะไรที่คูณกันได้เก้าแล้วก็ต่างกันอยู่แปดแน่นอนครับคือคือเก้าคูณหนึ่งแน่ๆพจน์สุดท้ายติดลบไปว่าเครื่องหมายต่างกันพจน์กลางเป็นลบลบน่าจะมากกว่านะครับลบมากบวกน้อยนะครับนั้น x ก็จะมีค่าเป็นอะไรครับเอ่อเป็นเลขเก้าแล้วก็ x เป็นอะไรครับติดลบหนึ่งจากลบก็เปลี่ยนเป็นบวกจากบวกก็เปลี่ยนเป็นลบนั่นเองนะครับนี่คือค่าวิกฤตงั้นตัวนี้ก็จะหา x หนึ่งมายกกำลังสองบวก x สองยกกำลังสองตามที่โจทย์ต้องการนะฮะอันแรกนะครับก็เอาเก้ามายกกำลังสองเอาลบหนึ่งยกกำลังสอง เก้า เก้าก็แปดสิบเอ็ดมาบวกกับหนึ่งคำตอบคือแปดสิบสองแต่ยังมีก๊อกสองนะฮะหาค่าสูงสุดนะฮะการหาค่าสูงสุดต่ำสุดของฟังก์ชันจะต้อง diff อันดับสองมาหาอนุพันธ์อันดับสองมาครับอนุพันธ์อันดับสองก็คือ diff อีกรอบหนึ่งฟังก์ชันที่เกิดจากการ diff แล้วก็คือตัวนี้เนาะใช่ไหมถูกต้องไหมฟังก์ชัน diff แล้วตัดทอนเรียบร้อยออกมาคือแค่นี้นะฮะก็ x กำลังสองลบแปด x แล้วลบเก้า diff รอบสองครับ diff x กำลังสองก็เอาสองมาคูณข้างหน้าเป็นสอง x กำลังหนึ่ง diff ลบแปด x ได้ลบแปดตอบกำลังหนึ่งนะฮะตอบสัมประสิทธิ์ข้างหน้านะครับ diff เก้าเป็นศูนย์อยู่แล้วนะครับนี่คืออนุพันธ์อันดับสองจากนั้นให้เราแทนค่าวิกฤตลงไปนะครับแทนค่าวิกฤตลงไปนะเช็คอนุพันธ์อันดับสองนะแทนค่าเลขเก้ากับอีกตัวหนึ่งแทนค่าด้วยเลขลบหนึ่งไปนะฮะอ่าเรามีเงื่อนไขนะครับก็คือถ้าอนุพันธ์อันดับสองนะครับมันมันน้อยกว่าศูนย์แสดงว่าเกิดอะไรครับเกิดค่าสูงสุด นะฮะแต่อนุพันธ์อันดับสองถ้ามากกว่าศูนย์เมื่อไหร่ฮะให้ค่าต่ำสุด นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราลองแทนค่าดูก่อนนะครับว่ามันได้อะไรออกมานี่ x ศูนย์แล้วกันนะเป็น x ที่เกิดจากค่าวิกฤตนั่นเอง แทนค่า x เป็นเลขเก้าครับเก้าคูณสองเป็นสิบแปด สิบแปดลบแปดเหลือสิบเอ้ามากกว่าศูนย์ ถ้ามากกว่าศูนย์ให้ค่าต่ำสุด เห็นเราไม่สนใจนะตรงนี้เราไม่สนใจ ตัดทิ้งก่อน แทนค่า x เป็นเลขลบหนึ่ง สองคูณลบหนึ่งได้ลบสองลบสองลบแปด ลบสองลบแปดก็เป็นอะไรฮะลบสิบนะฮะ เออลบสิบเอาติดลบนี่ว่านะฮะ เออน้อยกว่าศูนย์แปลว่าให้ค่าอะไรครับให้ค่าสูงสุดเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้มาใช้ แสดงว่า x ที่มีค่าเท่ากับลบหนึ่งนะครับ x มีค่าเท่ากับลบหนึ่งจะทำให้เกิดค่าสูงสุดใช่ไหมนั้นค่าสูงสุดให้ดูที่ค่า y นะก็ให้แทนค่า fx ด้วยลบหนึ่งไป อ่าเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันนี้นะฟังก์ชันนี้ให้แทนค่าด้วยลบหนึ่งนะครับ อ่าฟังก์ชันนี้ก็คืออะไรครับ อ่าหนึ่งส่วนสามนะฮะแทนค่า x เป็นเลขอะไรครับลบหนึ่งนะครับ หนึ่ง สาม x ลบหนึ่งกำลังสามลบสี่คูณลบหนึ่งยกกำลังสองลบเก้าคูณลบหนึ่งแล้วก็บวกกับแปดไป นะบวกกับแปดนะตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับ ก็แทนค่าลงไปนะครับได้ออกมาเท่าไหร่ ก็ลบหนึ่งคูณกันสามครั้งได้ลบหนึ่งนะครับได้ลบหนึ่ง คูณกับหนึ่งกับสามก็ได้ลบหนึ่งกับสาม ตัวต่อมานะครับอันนี้ลบหนึ่งคูณกันสองครั้งได้เลขหนึ่งคูณกับลบสี่ได้ลบสี่ไป ลบคูณลบก็กลายเป็นบวกเก้าแล้วก็มาบวกแปด เก้าบวกแปดมันเป็นอะไรเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดลบสี่ก็เลยเป็นสิบสาม ลบหนึ่งกับสามมาบวกกับสิบสามนะฮะก็จะได้เท่าไหร่ฮะ คอรนอเป็นอะไรเลขสามคูณควายสาม เอ่อสาม สามเก้านะครับสามสิบสาม สามเก้าลบหนึ่งได้สามสิบแปด นะงั้นข้อนี้ตอบสามสิบแปดส่วนสามนะครับข้อนี้จบครับ